สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
รายการดูดวงดูดีก็กลับมาพบกับท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้มีข้อสงสัยอีกแล้วค่ะ วันนี้เกี่ยวกับเรื่องบ้านนะคะ
อ่า อ่าเรื่องบ้าน
ว่าเราจะเลือกซื้อบ้านยังไงให้ให้ให้เข้ากับเราหรือว่า เอ๊ะ คนเรานี่ถ้าไปซื้อบ้านต้องเอาดวงไปผูกกับบ้านไหมหรือว่ายังไงดีคะอาจารย์
อ่าปกติเนี่ยคนซื้อบ้านนะครับโดยเฉพาะบ้านบ้านเอ่อกำลังบ้านใหม่อ่ะบ้านใหม่นะครับหรือไม่จำเป็นต้องบ้านใหม่ก็ได้หรือจะเป็นว่า
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ บ้านมือสอง
อ่าบ้านมือสองหรือจะเป็นบ้านแบบว่าไปซื้อที่ดินแล้วคิดจะปลูกบ้าน
ค่ะ ค่ะ อ่า
แล้วอยากจะหันหน้าบ้านไปทางทิศไหนดีอ่าคนจะชอบถามปัญหานี้ใช่ไหมครับ
อ่าค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าโอ้บ้านบ้านเนี่ยควรจะต้องผูกเข้ากับดวง
ดวงคนไหม
อ่าดวงคนไหมอ่านะครับ
อ่านะคะอืม
จริงๆแล้วเนี่ยครับในทาง ต้องต้องแยกกันก่อนระหว่าง
ค่ะ
ฮวงจุ้ยกับดวงจีนต้องแยกกันอย่างนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือปกติแล้วเนี่ยนะครับเวลาเขาเลือกบ้านเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างโซนโซนโซนแถบร้อนๆอย่างอย่างอย่างเมืองไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ อย่างบ้านเรานะคะเมืองไทย
นะครับซึ่งมันอยู่เขาเรียกว่าใกล้เส้นศูนย์สูตรเนี่ยนะครับทำให้เราเนี่ยเจอพระอาทิตย์มากกว่าประเทศอื่น
ค่ะ ใช
นะค่รับฉะนั้นของเราเนี่ยมันก็มีเหลือฤดูกาลคือร้อนกับร้อนมาก
ร้อนผิดปกติมา
นะครับ <laughs> ครับก็กลายเป็นว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเลือกซื้อบ้านนะครับที่อยู่ในแนวเขาเรียกว่าเหนือใต้
อืม
นะครับหรือไม่ก็ออกเฉียงเหนือตกเฉียงใต้
อืม
นะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือบ้านที่หันไปในลักษณะของทิศตะวันตกหรือหันไปทาง
อ่าค่ะ
แนวออกตกอ่ะพูดง่ายๆแนวออกตกเนี่ยพวกนี้เราก็จะเจอแดด
ออกตก อ่าลม
นะถ้าคุณถ้าคุณหน้าบ้านหันไปทิศตะวันออกคุณก็เจอแดดช่วงเช้า
อ่า หัน อ่าค่ะ ใช่
ถ้าหน้าบ้านหันไปตะวันตกคุณก็เจอแดดช่วงบ่าย
เจอแดดคือเจอหมดทั้งสองด้านเลยนะคะอ่า
นะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยการเลือกบ้านเนี่ยณตอนนี้นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ถ้ายังไม่รู้อะไรเลยไม่รู้อะไรทั้งสิ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมกลับให้แนะนำให้เลือกซื้อบ้านในแนวเหนือใต้มากกว่า
อืม อันนี้จะโดนลมมากกว่าไหมคะอาจารย์
ใช่ฮะเพราะว่าจริงๆประเทศประเทศอย่างเราเนี่ยก็คือลมเนี่ยมันจะมาแนวเฉียงเฉียงนิดหน่อยเฉียงใต้เฉียงอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นเราเลือกซื้อในแนวเหนือใต้เนี่ยจะจะพูดง่ายจะหลบความร้อนได้ดีกว่าแล้วก็จะทำให้เราประหยัดพลังงานในเรื่องของการเปิดแอร์เปิดอะไรตรงนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยสังเกตว่าผมกลับไม่ได้ไปยุ่งกับดวงเลย
อื ม ค่ะค่ะ อืม อืม อืมอืม ค่ะ อ่า
เห็นไหมครับไม่ได้ยุ่งกับเรื่องของดวงเลยแต่ที่สิ่งที่สำคัญของของตัวบ้านเนี่ยก็คือว่าเราควรจะต้องหาว่า
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
องศาของบ้านเนี่ยถ้าโอเคถ้าคุณได้เหนือใต้จริงๆแต่ว่าองศาของบ้านจะต้องอยู่ในองศาประมาณเท่าไหร่
อืม ค่ะ อืม
อันนี้สำคัญกว่า
อันนี้คือสำคัญกว่านะคะอ่า
สำคัญกว่าครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือ บางคนเนี่ยไปซื้อบ้านมือสองซึ่งบ้านมือสองเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาสร้างในเมื่ออาจจะบางบางคนอาจจะสร้างในยี่สิบ
ค่ะ นานแล้ว
ปีที่แล้วหรือว่าสร้างในช่วงสิบปีที่แล้วซึ่งบ้านในองศาเดียวกันเนี่ยถ้ามันอยู่คนละยุคคนละสมัยนะมันจะทำให้พลังงานของบ้านเนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับโดยต้องบอกว่าโดยสิ้นเชิงเลยนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยมันต้องประกอบหลายๆอย่างก็คือหนึ่งเอ่อปีที่สร้างบ้าน
นานแล้วค่ะ ค่ะ อา อืม โอ้ ค่ะ ค่ะ อา
กับสองก็คือองศาของบ้านในแนวเหนือใต้
นะคะ คือต้องทราบนะคะ ต้องทราบตรงนี้นิดหนึ่งนะคะอา
นะครับในแนวเหนือใต้แต่ไม่ใช่ว่าองศาที่เป็นแนวตะวันออกตะวันตกไม่ดีนะครับไม่ใช่นะครับอ่าท่านผู้ชม
อา ก็มีดีของเขาอยู่นะคะอา
มันก็มีดีองศาดีนะครับมีองศาดีแต่อย่างที่บอกว่าเราอยู่ในในแถบร้อนเนี่ยฉะนั้นควรจะเลือกบ้านที่เป็นแนวเหนือใต้เนี่ยจะทำให้เราประหยัดพลังงานประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของไฟฟ้า
ค่ะ อา ค่ะ ใช่
มากกว่าเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ อาคือเบสิก ถ้าไม่รู้อะไรเลยคือเลือกแนวเหนือใต้ไว้ก่อน
ไม่รู้อะไรเลยนี่คือเบสิกอ่ะแต่ถ้าสมมติสมมุตินะครับว่าห่วงด้วยว่าอุ้ยมันจะเข้ากับดวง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 ของเราหรือเปล่าอ่ะทีนี้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นมาคืออะไรอีกนะครับอ่ะบางคนบอกว่าโอ้ยฉันเอ่อเอ่อฉันเป็นคนธาตุไม้อ่าอ่าฉันต้องหาบ้านที่หลังอิงตะวันออกอ่าไปเสริมธาตุไม้ของฉัน
ค่ะ อา ดวงคนไหมอา อา อา บ้าน อา ค่ะ
อ่าแล้วก็บางคนบอกอ้าวฉันเป็นคนธาตุทองโอ้ยฉันต้องหาบ้านที่อิง
ค่ะ ตะวันตกนะคะอา
ตะวันตกอีกอ่าบางคนบอกว่าฉันเป็นคนธาตุน้ำฉันก็ต้องหาบ้านที่หลังอิงทิศเหนือ
โอ้โฮ แล้วแล้วอย่างงี้ทุกคนในบ้าน
เห็นไหม ทุกอ้าวพูดง่ายๆถ้าทุกคนในบ้านเนี่ยอ่ะสมมติมีสักสี่คนพ่อแม่ลูกลูกหนึ่งลูกสองใช่ไหมกลายว่าบ้านนี้ทั้งหมดจะต้องหันกี่ทิศทางอ่ะ
ดวงไม่เหมือนกันใช่ค่ะ ค่ะ อาใช่ค่ะ ก็ต้องซื้อคนละหลังแล้วล่ะค่ะนะคะอา
ซื้อคนละหลังไปเลยเดี๋ยวไหมอ่าเห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ยจุดตรงนี้มันไม่ได้ประเด็นแต่ถ้าสมมติซีเรียสถึงกระทั่งว่าจะต้องอ่าผูกกระดวงเลยอ่าฉะนั้นเวลาเลือกคนที่สำคัญของบ้าน
อืม ค่ะ
คนที่สำคัญของบ้านเราไม่ใช่ว่าเราเลือกจากเจ้าบ้านนะครับ
อืม ค่ะ
ในทางฮวงจุ้ยผมจะไม่ใช้คำว่าเจ้าบ้าน
ค่ะ
และคนไทยส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าเจ้าบ้านคือคนที่มีชื่อในโฉนดแล้วก็มีชื่อใน
อืมใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทะเบียนบ้าน
อา
อ่าซึ่งตรงนั้นนะไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
ไม่เกี่ยวเลยนะคะ
มันเป็นเรื่องของเอกสารที่มนุษย์สมมุติขึ้นมาเป็นข้อตกลงระหว่างมนุษย์มันไม่ได้เป็นข้อตกลงระหว่างมนุษย์กับ
อา ค่ะ
มนุษย์กับกับธรรมชาติอ่าต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับ
อา ค่ะ
การฉะนั้นไอ้ข้อตกลงตรงนั้นน่ะ
ไม่ใช่เลย
พลังธรรมชาติมันไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักค่ะอา
มันไม่รู้จัก นะฮะมันรู้จักเดียวว่าใครอาศัยอยู่บ้านนี้คนนั้นรับผล
ค่ะ อา
นะฮะแต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าต้องการเลือกซื้อบ้านให้เข้ากับคนนะครับให้เข้ากับคนนะครับเวลาเลือกเจ้าบ้านเจ้าบ้านนะฮะเจ้าบ้านเจ้าบ้านในที่นี้อย่างที่บอกผมไม่ได้หมายเรื่องของทางเอกสารนะครับเจ้าบ้านนี้เราจะเลือกในเรื่องของคนที่ทำผลประโยชน์ให้บ้านมากที่สุด
นะคะ ค่ะ ค่ะ อืม เหมือนหาเงินเข้าบ้านมากที่สุดนะคะอาค่ะ
อาหาเงินเข้าบ้านมากที่สุดใช่ฮะอย่างเช่นสามี หาเงินได้เดือนละห้าหมื่น
อืม
ในขณะที่ภรรยาหาเดือนได้เดือนละสองแสน
อ่า เหล่านี้
ฉะนั้นถามว่าเวลาเราจะจัดฮวงจุ้ยให้เข้ากับกับคนเนี่ยคุณจะจัดเข้ากับสามีหรือเข้าภรรยาล่ะ
ค่ะ ภรรยาที่คะอาจารย์เพราะว่าหาเงินได้เยอะกว่า
อ่าเห็นไหมอ่าปกติอ่ะทุกคนบอกว่าต้องเข้ากับพ่อบ้าน
ค่ะอ่า
อ่าเห็นไหมถูกไหมครับงั้นถ้าเราคุณเสริมฮวงจุ้ยแล้วทำอ่ะสมมุติเสริมแล้วมันคูณสามารถทำให้เอ่อเงินตอนนั้นสามารถเพิ่มเป็น
ใช่ อ่าค่ะ
double
อืม
คุณ double เงินห้าหมื่น double เงินสองแสนนะคุณจะ double ตัวไหนอ่ะใช่ไหมฉะนั้นเราก็ต้องไปเชียร์ที่ภรรยาเห็นไหมครับอ่า
สองแสนเลยนะค่ะ สองแสน อ่าใช่ค่ะอืม ก็คือไปผูกกับภรรยาแทนนะคะ
ผู้ภรรยาฉะนั้นนี่คือวิธีการเลือกบ้านที่ถูกต้อง
อื
อ่าถูกแล้วที่ถูกต้องนะครับ
มอ่ามาวิธีของเขานะคะอ่า
อ่านี่คืออ่าท่านผู้ชมนะครับก็เวลาเลือกซื้อบ้านก็ให้คำนึงถึงเรื่องนี้ดีกว่า
อืม อ่า ก็คือโดย โดย โดยเบสิกแล้วแล้วก็อ่า
โดย basic แล้วอ่านะครับอ่าทีนี้วันนี้วันนี้เรามีรูปดวงที่น่าสนใจอีกแล้ว
นะคะอ่าก็ดู ค่ะ อ่า อีกดวงหนึ่งนะคะอ่า
อ่าอีกดวงหนึ่งรูปงวดนี้งวดนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องของผัวผัวเมียเมียอยู่นะอ่าผัวผัวเมียเมีย
อ่า ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะอ่า
นะครับวันนี้เราก็มีรูปดวงที่เป็นรูปดวงอ่ากินสามีมาอีกแบบหนึ่งละ
อืม ไม่เหมือนกับเมื่อกี้นะคะอาจารย์อ่า
อ่าไม่เหมือนคราวที่แล้วฮะไม่เหมือนคราวที่แล้วอ่านะครับ
นะคะ เรามาดูซิมันแตกต่างกันอย่างไรนะคะอ่า
มันแตกต่างกันยังไงอ่าเราท่านผู้ชมเข้ามาดูเลยครับ นะครับดวงนี้นะครับอ่าถ้าเราดูรูปดวงนะครับอันนี้เขาเกิดวันวอกอ่าปีวอก
ค่ะ
แล้วก็อ่าเดือนวอก
อืมฮึ
นะฮะวันนี้ก็คือวันฉลูแล้วก็
ค่ะ
ยามเกิดก็คือมะเมียนะครับก็
อันนี้ดวงผู้หญิงใช่ไหมคะอาจารย์
ดวงผู้หญิงครับถ้าพูดสามีก็ต้องผู้หญิงนะครับ
ค่ะ ผู้หญิงอ่ะค่ะ
<laughs> นะครับแล้วก็อัน
เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็มีนะคะ สามี
อัน <laughs> อันนั้นอันนั้นเรายกไว้ก่อนนะครับอ่าโอเค
ค่ะ โอเค ค่ะ
ดวงนี้นะครับอ่าเป็นคนธาตุไม้นะครับธาตุไม้นะครับคือเราดูจากแถวที่สามจากขวามือมามานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเราดูถ้าเราเทียบธาตุไม้นะครับธาตุที่เป็นสามีก็คือธาตุที่พิฆาตไม้นั่นเองได้เราดูที่เส้นป่าถอยกลับไปมันก็คือธาตุทอง
อ่า ธาตุทอง
อ่าถ้าคุณตุ๊กดูที่ปริมาณทองในดวงนี้จะมี
ค่ะ สอง
หนึ่ง
ค่ะ หนึ่ง สองสองดวง
สองเห็นไหมครับหนึ่งสองดวงดังนั้นดวงนี้นะครับพอมันมีสองทองแบบนี้นะครับนั่นหมายถึงดวงแบบนี้มีโอกาสที่จะเจอ
สองทองค่ะ ค่ะ
การแต่งงานหรือการพิธีมงคลสมรสมากกว่าหนึ่งครั้ง
อืม
ก็คือมีโอกาสเจอคู่มากกว่าหนึ่ง
สองแล้วถ้ามีสามทอง
สามทองก็มีโอกาสก็คือมากกว่าหนึ่งไงเราใช้คำว่ามากกว่าหนึ่งแต่เราไม่ได้ใช้วิธีว่ามีสามทองต้องมีสามคนไม่ใช่อย่างนั้นนะครับไม่เกี่ยวฮะอ่าเราว่าการแต่งงานอาจจะมากกว่าหนึ่ง
โอ้ อ๋อ อ๋อไม่เกี่ยวนะคะไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกันอ่า อ่า อืมนะคะ
นะครับก็คือมีโอกาสจะเจอคู่ได้มากกว่าหนึ่ง
อ่า ได้เยอะ
นะทีนี้ไอ้คำว่าเจอคู่มากกว่าหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองแบบแบบหนึ่งคือเจอทีเดียวพร้อมกัน
ค่ะ อ่า
กับแบบที่สองคือเจอเจอแล้วก็แยกกันเจอแล้วก็แยกกันนะมันก็มีทั้งสองแบบอีก
เจอคนหนึ่งอ่า อ่า สองแบบนะคะ
แต่ว่าในที่นี้ผมไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้สนใจในเรื่องตรงนั้นแต่สิ่งที่ผมสนใจก็คือว่า
ค่ะ
ธาตุทองตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าเราดูที่ธาตุทองก็คือสามีของดวงหญิงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่าถ้าเราถอยเส้นปากกลับไปอีกหนึ่งเส้นเนี่ยจะเห็นว่าเราจะเจอธาตุธาตุไฟเนี่ยคอยมาพิฆาต
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเรามาดูรูปดวงนี้นะครับจะเห็นว่ามันมีไฟค่อมหัวหมดทั้งสองดวงเลยเห็นยัง
อืม ค่ะอาจารย์
ไฟค่อมหัวหมดเลย
อื
เห็นนะครับทำให้ดวงนี้เนี่ยนะครับธาตุทองเนี่ยนะมีปัญหาอีกแล้ว
ม อืม โดนอีกแล้วโดนลุม
โดนไฟมาคุม นะครับโดนไฟมาคุม
ทั้งบนทั้งล่างเลย
นะจากจากจากที่ผ่านมาเราเคยพูดถึงเรื่องดวงดวงดวงกินสามีอีกครั้งจำได้ไหมแต่เคสนั้นเป็นเคสที่โดนประกบชงอ่าสามีมีคนเดียวแต่สามีโดนประกบชง
นะคะ ใช่ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่า
<laughs> โดนประกบชงนะฮะอันนั้นคือสามีอาจจะได้สามีขี้โรคหรือสามีที่อ่อนแอนิดหนึ่งนะครับแต่เคสนี้มีสามีแต่สามีโดนพิฆาตหมดเลย
ค่ะ อ่า อืมค่ะ มี โอ้
นะโดนพิฆาตทั้งคู่เลย
โดนกำจัดหมดเลย
ฉะนั้นถ้าถ้าเราโดนพิฆาตไปหนึ่งแล้วยังสองก็ยังโดนพิฆาตอีกอย่างนี้เนี่ยก็เข้าข่ายนะฮะดวงไม่มีวาสนาต่อสามี
ค่ะ ค่ะ เหมือนกันนะคะเหมือนกันเลยค่ะ
เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยก็เข้าข่ายเดียวกันเลยฉะนั้นดวงอย่างนี้ดวงอย่างนี้นะถ้าถ้าเราดูนะฮะรูปดวงเนี่ยจะเห็นว่าจำนวนไม้กับจำนวนน้ำมีแค่สองตัวเอง
อ่า อืม อืม น้อยมากน้อยมาก
จะดูดูดวงนี้เหมือนดวงอ่อนธรรมดานะครับแต่ดวงนี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่อ่อนอ่อนธรรมดาเขาเรียกว่าอ่อนอ่อนแบบดวงพิเศษเราเรียกว่าอ่อนแอตามกระแส
ค่ะ อืม อืมรุนแรงคือมันอ่อนมากนะคะอ่อนมาก
นะครับ อ่อนมากฮะอ่อนมากจนมันตีกลับคนที่ดวงอ่อนจนตีตีกลับอย่างเงี้ยนะครับเราจะเรียกอีกรูปดวงหนึ่งเราเรียกว่าดวงแข็งเลย
อืม อืม ตีกลับไปเป็นแข็งเลยนะคะอา
จะ เป็นแข็งเลยฮะตีกลับเป็นแข็งทันทีครับดวงอย่างนี้นะครับแทนที่จะเป็นอ่อนมันกลับเป็นแข็งเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ฉะนั้นดวงนี้นะธาตุที่ให้คุณของเขาก็คือธาตุ ไฟแล้วก็ธาตุดินอ่าแต่เห็นนะธาตุไฟฉะนั้นแล้วธาตุไฟของเขานี่มีถึงสองตัวโผล่ข้างบนเลย
อืม ค่ะอา
นั่นหมายถึงอะไรงั้นดวงอย่างนี้เนี่ยผู้หญิงลักษณะแบบนี้จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างทำงานเก่ง หน้าตาดี
อืมคือเหมือนมีอำนาจมากกว่าผู้ชายนะคะ
นะครับมีอ่าใช่ไหมอย่างนี้คนที่ทำงานเก่งนะเราเรียกในศัพท์ทั่วไปเนี่ยที่ข้างนอกเรียกกันว่าคือ
อา
working woman
อืมอ่าเดี๋ยวเรามาดู
นะครับแต่คำว่า working woman นั่นดันไปทำลายสามีตัวเอง
กัน อะ อะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า
อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่า
ใช่
ว่ามันทำลายยังไงนะครับอ่าวันนี้โปรโมชั่นเราเป็นไงครับ
อา นะคะอ่าเดี๋ยวมาพูดโปรโมชั่นนิดนึง ก็เหรียญเสริมดวงนะคะ หนึ่งเหรียญแถมอีกหนึ่งเหรียญ หรือเหรียญเสริมดวงพร้อมเหรียญปีชงนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็พิเศษสร้อยคอทองคำแท้ของเราหนัก สาม ไมครอนนะคะ พร้อมกรอบเหรียญในราคาเพียง เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เพียงแต่ท่านโทรเข้ามาในรายการ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า ห้า และ ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด แปด เก้า สาม สาม เก้า ค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกันในเบรกหน้าค่ะ
คนเราทุกคนเกิดมาย่อมมีรหัสดวงชะตาติดตัวมาแต่กำเนิดแต่ผมเชื่อว่าไม่มีใครครับที่จะยอมจำนนต่อโชคชะตา ดังนั้นนักปราชญ์จีนโบราณจึงได้คิดค้นศาสตร์ฮวงจุ้ยโดยการนำเอาพลังงานของธาตุทั้งห้าอันได้แก่น้ำไม้ไฟดินและทองโดยการคำนวณในรูปแบบของโป้หยี่ซี่เถียวหรือว่าโหราศาสตร์จีน ผมอาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้มได้ศึกษาศาสตร์ดังกล่าวมากว่า สิบ ปี และพบว่ามนุษย์ที่จะประสบความสำเร็จนั้นจะต้องขึ้นกับพลังธาตุที่สมดุล หากพลังงานที่สำคัญมีมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ก็จะทำให้ธุรกิจล้มเหลว การงานไม่ก้าวหน้า ความรักไม่มั่นคง เจ็บป่วย อุบัติเหตุ หรือแม้แต่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร ผมขอแนะนำเหรียญเสริมดวงปรับสมดุลพลังธาตุทั้งห้า เฮงเฮงรวยรวยรุ่นหนึ่ง เหรียญปรับสมดุลประกอบไปด้วยสองปฏิกิริยา ห้า พลังธาตุ สิบสอง รูปแบบ ซึ่งผู้ที่จะนำไปใช้จะต้องได้รับการตรวจดวงชะตาจากผม อาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้มทุกเหรียญ
เหรียญเสริมดวง ช่วยบุคคลหลายคนประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย
ครั้งแรกที่ผมได้มาผมยังไม่ได้ฝากครับผม
ค่ะ
อ่าผมก็ได้โชคลาภเลยครับครั้งแรก
อ๋อคือว่าได้มาแต่ว่ายังไม่ได้ฝากก็ได้เลยเหรอคะค่ะ
ใช่ใช่ครับ
พอแฟนให้มาพกปุ๊บก็คือทำงานสองที่อะนะคะ
ค่ะ
ก็ก็จะมีงานเข้ามา
อืม
แล้วก็เรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
อ๋อลูกค้าเยอะเหรอคะหรือว่ายังไง
เยอะค่ะเยอะแล้วก็มาเรื่อยๆแบบบอกต่อ
เยอะ
บางทีนึกไม่ถึงว่าเขาจะทำประกันกับเรา
อ๋อ
เขาก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ผมรับมาวันที่ สิบหก เดือนหกนะครับ
ค่ะ
จนถึงบัดเนี้ยอ่าผมไม่ได้ซื้อแค่เดือนตุลาตอนน้ำท่วมอย่างเดียว
ค่ะ
นอกนั้นถูกมาหมดครับประมาณสิบสามงวดครับ
สิบ สิบกว่าแล้วเนาะ
สิบสามงวดสิบสามงวดก็คือถูกติดต่อกันมา
ครับ
ใช
สิบสามงวด
ค่รับได้ลาภลอยมาครับผมยังไม่ได้ฟักทุนที่จะออกไปซื้ออุปกรณ์ในการตกแต่งบ้านซ่อมแซมบ้านเลยครับใช้ลาภลอยอย่างเดียวเลยครับ
พี่ก็จะเชื่อเรื่องธาตุด้วยนะคะ
ค่ะ เรื่องธาตุใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือเราขาดอะไรแล้วเสริมเนี่ย
ใช่
ค่ะ
มันต้องสมดุลไงคะ
ใช่
มันถึงจะได้
ธาตุทั้งห้าสำคัญ
ใช่อย่างที่
ใช่ใช่
มากค่ะ
อาจารย์บัณฑิตบอกอะถูกต้องเลยคือ
ใช่
ใช่
มันต้องสมดุล อย่างอย่างคนที่ไม่สบายคือจะขาดธาตุ
ค่ะ
ธาตุที่เกี่ยวกับสุขภาพถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดพอเรานำมาสมดุลกันแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่เป็นอะไรหรอก
สนใจสั่งจองเหรียญเสริมดวงรุ่นเฮงเฮงรวยรวยหนึ่งในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษสั่งซื้อหนึ่งเหรียญแถมฟรีอีกหนึ่งเหรียญสำหรับดวงชะตาบุคคลภายในบ้านของคุณ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด แปด เก้า สาม สาม เก้า
พิเศษ วันนี้เรามีสร้อยคอทองคำแท้พร้อมกรอบใส่เหรียญจำหน่ายแล้ว สร้อยคอทองคำแท้ สาม ไมครอนหนัก สอง บาท ปกติราคา หกพัน บาท เราขายเพียง เก้าร้อย บาทเท่านั้น ยังไม่พอ เรายังแถมกรอบใส่เหรียญทำจากทองคำแท้ สาม ไมครอนให้ไปเลยฟรีๆ ทั้งหมดนี้เพียง เก้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด แปด เก้า สาม สาม เก้า
ค่ะ ก็กลับกันมาพบกันในเบรกหลังนะคะ ว่าเราจะมาดูสิคะว่าดวง working woman คนนี้เขาจะเป็นยังไงต่อไปกับดวงที่เรียกว่าดวงกินสามีเขาจะเป็นอย่างนั้นไหมนะคะ เรามาดูกันค่ะ
อ่าครับผมอ่าขอกลับเข้ามาที่ดวงเลยนะครับอ่ารูปดวงนะครับที่บอกว่าเมื่อกี้จุดอ่อนของดวงนะครับก็คือว่าไอความที่เขาเป็น
ค่ะ ค่ะ
working woman นะครับคือธาตุไฟธาตุไฟเนี่ยมันเป็นธาตุถ่ายเทของธาตุไม้
ค่ะ อืม อืม
ก็คือการถ่ายเทก็คือการแสดงออกในในเรื่องของฝีมือในเรื่องของอ่าการทำงานในเรื่องของเขาเรียกว่าอ่าความฉลาดเฉลียวดีกว่านะพวก
อืม ค่ะ อืม คือมีเยอะมากใช่ไหมคะอืม
ใช่ฮะจะสังเกตนะพวกผู้หญิงที่ทำงานเก่งๆเนี่ยพวกเนี้ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะคิดถึงเรื่องงาน
ค่ะ เป็นหลัก
มากกว่าเรื่องครอบครัว
ค่ะ
อ่าเพราะว่าเขาต้องโชว์พาวโชว์ความสามารถโชว์ทักษะที่เขามีทั้งหมดให้ให้ให้เอ่อเขาเรียกให้เจ้านายเห็นให้เอ่อองค์กรเห็น
อ่า อืม ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ
ไอการโชว์พาวตรงนี้แหละมันดันไปกบรัศมีของสามี
อืมนะคะอืม
นะครับเผอิญเนี่ยถ้าเรามาดูนะครับนะอย่างที่ผมบอกนะครับเขาเป็นคนธาตุไม้
ค่ะ
สามีคือธาตุทองแล้วไฟเนี่ยดันเป็นธาตุแสดงออก
อื
คือธาตุ working เนี่ยแหละ
ม ค่ะ
มันดันไปพิฆาตธาตุสามีเองเห็นไหมครับเราดูตรงนี้เห็นไหมครับ
อืม ค่ะใช่ค่ะ
อ่าอย่างที่บอกธาตุไฟเนี่ยอาจจะแสดงออกในลักษณะของออกมาทางในเรื่องของหน้าตาด้วยนั่นคือถ้าคนที่มีธาตุธาตุธาตุถ่ายเทเยอะๆเนี่ยจะแสดงออกมาที่หน้าตาก็คือพวกนี้จะหน้าตาสวยหน้าตาดี
อืม อืม น่าจะดีนะคะ
นะครับฉะนั้นจะเห็นว่าพวกดารานะฮะก็จะคือจะมีธาตุพวกนี้เยอะ
อ่ะ
ธาตุถ่ายเทเยอะนะแล้วเผอิญไอ้ธาตุถ่ายเทเนี่ยดันไปที่พิฆาตธาตุสามีตัวเองคุณตุ๊กก็จะเห็นว่าเราจะได้ยินข่าวบ่อยๆเลยว่าที่ดาราเนี่ย
ค่ะ อื ม ใช่ ว่า คบกัน
จะมีปัญหาคบกันเดี๋ยวก็เลิกกันคบอ่านะฉะนั้นดาราจะเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มคน
อ่ะเดี๋ยวเลิก อ่า อ๋อ ที่มีดวง ดวงประมาณอย่างนี้อ่านะคะ
ดวงประมาณอย่างนี้ก็คือดวงที่เขาเรียกว่าพิฆาตสามี
อืม
นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกดวงจะเป็นอย่างนี้เสมอทุกดวงถ้าในดวงเขามีตัวแก้
ค่ะ อ่า
ในดวงเขามีตัวแก้นะครับอย่างยกยกตัวอย่างเลยอย่างดวงนี้เลย
ค่ะ อ่า มีไหมคะอาจารย์
ดวงนี้เนี่ยนะครับปกติถ้าเราดูดูสภาพของการพิฆาตดูนะครับ
ค่ะ
ปกติเนี่ยไฟเนี่ยจะพิฆาตทอง
ค่ะ
นะไฟจะไม่พิฆาตทองก็ต่อเมื่ออะไรเมื่อเรามีมีถนนเส้นนี้มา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 เขาเรียกว่ามาสร้างคอม
อืม
ถนนเส้นนี้เห็นไหมครับถนนเส้นนี้ก็คือถนนที่มีชื่อว่าดิน
ค่ะ ค่ะ อือฮึที่เป็นดิน อ่า
แล้วเผอิญในดวงนี้มีดินอยู่เห็นยังครับ
นะคะ ไหนคะอ๋อ
นี่เห็นนะในดวงนี้มีดินอยู่แล้วก็
อยู่ตรง ค่ะหนึ่งตัวโผล่มา
แล้วก็ดันมีไฟเนี่ยมาเสริมให้ดินเนี่ยแข็งแรงอีกเห็นนะถ้าดวงนี้ไม่มีดินตำแหน่งนี้เมื่อไหร่
อื มค่ะ ค่ะ
ดวงนี้จะเข้าข่ายกินสามีร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
อ่า
เพราะว่า เพราะว่าถ้าไม่มีปุ๊บ ดวงนี้เสร็จเลย
อ่า ไฟก็พิฆาตทองเต็มๆเลย
ค่ะ ค่ะ
อ่านี่นี่คือข้อดีของดวงนี้ไงฮะข้อดีหนึ่งเก่งด้วย
ค่ะ อืม
นะครับแถม สามารถคุมสามีได้ด้วยอ่าเห็นนะได้สองอย่างเลยนะเอาเอาอยู่หมัดนะครับเอาอยู่หมัดเห็นนะอันนี้ก็โชคดีที่รูปดวงเขามีธาตุดินมามาเสริมอยู่ในดวง
โอ้ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะอา ค่ะอา นะคะ อืม ค่ะ
ซึ่งถ้ากลับกันถ้าดวงนี้ไม่มีธาตุดินเลย
ค่ะ เป็นยังไงคะอาจารย์
อ่ะดวงนี้มันก็พิฆาตลุมกันลุมสกรรมทองกันเละเทะเลยก็เขาเข้าข่ายนะฮะไม่มีวาสนาสามีฉะนั้นมันก็จะเข้าเคสที่ว่าจากเป็นหรือจากตายเหมือนเดิมเลยแล้วเคสนี้ดันมีสองทองอีกฉะนั้นพอจากแล้วปุ๊บจะมีอีกคนเข้ามาใหม่เข้ามาใหม่มันก็จะประวัติศาสตร์ก็จะซ้ำรอยอย่างนี้อีก
อืม อา หรือจากตายเหมือนเดิม อืม เจอใหม่ อาแล้ว แล้วก็ อืมก็เป็นซ้ำ ๆ อย่างงี้ไปเรื่อย
ซ้ำๆอยู่อย่างนี้ภาพมันจะซ้ำอยู่อย่างนี้ฮะเหมือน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 เราเล่นแผ่นเสียงที่ตกล่อง
ๆนะคะอา อ๋อ อืมๆวน
ตกล่องพอมันถึงถึงรอบมันก็จะมันจะวนตกอยู่งั้นอีกไปเรื่อยๆฮะ
วน loop ใหม่ ค่ะ อานะคะอา
นะนี่สภาพดวงเขาจะเป็นอย่างนั้นแต่เพอดวงนี้เขามีตัวแก้คือธาตุดิน
อืม ยังโชคดี ยังโชคดีที่มี
ใช่ครับแต่ถ้าดวงนี้ดันไม่มีตัวแก้เลยฉะนั้นดวงนี้เนี่ยต้องใช้เขาเรียกว่าการปรับดวงโดยใช้ธาตุดิน
ค่ะ อาธาตุดิน
ธาตุดินสำหรับดวงนี้ก็คือปีนะฮะสองสี่เก้าสอง
อืมดินตัวไหนคะสองสี่เก้าสองนะคะ
นะครับสองสี่เก้าสองสองสี่เก้าสองนะครับถ้าแต่เผอิญในดวงเนี่ยเขามีตัวสองสี่เก้าสองอยู่
อ๋อ มีของเขาอยู่แล้วมีตัวปรับ
อ่าเขามีอยู่แล้วนี่ไงฮะ
มีตัวปรับแก้ของเขาอยู่แล้วนะคะอา
มีตัวแก้อยู่แล้วสองสี่เก้าสองอ่า
อา อันนี้ก็
นะครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลยคะอาจารย์หรือต้อง
อา
ต้องมี่วิธีแก้อีกไหมคะ?
จริงๆนะก็มีอย่างหนึ่งก็คือว่า
อืม
เนื่องจากว่าดินตัวนี้เนี่ยมันไม่แข็งแรงพอนะครับไม่มันแค่ว่าไม่ทะลุถึงฟ้าจะเห็นว่าในสีแถวบนเนี่ยคุณตุ๊กจะเห็นว่ามันไม่มีธาตุดินอยู่เลยเห็นไหมครับถ้าเป็นไม่ได้จับให้มันทะลวงถึงฟ้า
อ๋อ อา ค่ะใช่ค่ะ อื
ทีนี้ไอ้ทะลวงถึงฟ้าเนี่ยนะครับผมกลับมองว่าถ้าเป็นไม่ได้เราควรจะใช้ธาตุดินที่เป็นพลังหยางอีกตัวหนึ่ง
ม อืม
เราจะใช้ดินปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง
อืม ไปช่วยอีกตัวหนึ่งนะคะอา
นะสองพันห้าร้อยหนึ่งมาช่วยอีกตัวหนึ่งแล้วเผอิญปีสองพันห้าร้อยหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ไม่เพียงแค่ทำให้ธาตุทองเอ่อไปไปเขาเรียกไปช่วยทอง
อืม
มันยังมีสภาพสภาพหนึ่งคือมันจะทำให้มีคลังของโชคลาภเกิดขึ้น
โอ้ได้ทั้งสองอย่างเลย
ทำให้ทำให้เขาเรียกว่าการทำงานของของของเขาเรียกว่าของผู้หญิงคนนี้คือ
นะคะ อืม
คือสิ่งที่เขาแสดงออกมาคือ working woman เนี่ยไปก่อเกิดโชคลาภนะแล้วผมถ้าเป็นผมให้พกเหรียญก็คือสองห้าศูนย์หนึ่ง
อา อื ม ค่ะก็ได้ทั้งสามีด้วยและได้ทั้งโชคลาภด้วยนะคะอา
นะครับ ได้ทางสามีด้วยอ่าได้ทั้งโชคลาภด้วยแล้วก็สองห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยมันเป็นคลังของทอง
อืม อืม
นะครับไอ้โทษทีนะเป็นคลังคลังคลังดินโทษทีเป็นคลังดิน
อ๋อคลังดินนะคะอืม
นะฮะคลังดินนะครับดวงนี้ธาตุดินเป็นโชคลาภครับ
ค่ะอืม
ดวงนี้ ถ้าได้สามีก็จะได้สามีรวยด้วยนะครับ
โอ้โอ้โฮ
อ่านะครับดวงนี้ได้สามีรวยฉะนั้นถ้าแต่ถ้ารูปดวงใครไม่มีตัวเขาเรียกว่าป้องกันสามีดังนั้นก็ต้องสั่งซื้อเหรียญเสริมดวงถูกไหมครับอ่า
ใช่ นะคะอา
แต่แล้วก็อย่างที่บอกการปฏิบัติตัวแบบเดิมเลยอย่างที่ผมบอกเลยการปฏิบัติตัวคือคนที่มีสภาพเขาเรียกว่าดวงที่ไม่มีวาสนาต่อสามีเนี่ยนะครับเราควรที่ปฏิบัติตัวคือว่า
อาอีกอย่างเลยอาเหมือนกัน อืม อยู่ห่างกัน
โอเคปกติถ้ารูปดวงอย่างเงี้ยถ้าเป็น working woman เนี่ยนะต้องอยู่แค่นานๆเจอกันทีจะดี
อ่าค่ะ อ่าเหมือนกันห่างๆกันหน่อยนะคะอ่า
นะครับ แล้วปกติ working woman เขาก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยแบบเอ่อคุกคีกับครอบครัวมากเท่าไหร่นะเพราะว่าห่วงงาน
อ่าอ่าใช่เขาจะทำแต่งานอย่างเดียวทำแต่งานอย่างเดียวนะคะ
นะครับ อ่าก็จะเข้าข่ายถ้าเกิดว่าเขาเราเข้าแล้วก็สามีเข้าใจตรงนั้นได้ภรรยาเข้าใจตรงนั้นได้ก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้
อ่า อ่ะก็อยู่ด้วยกันได้นะคะอ่าโดยไม่มีปัญหา
โดยที่ไม่มีปัญหาใช่ครับอันนี้เขาเรียกว่าอยู่แบบเหมือนไม่มีวาสนาต่อกันแต่จริงๆแล้วมันก็ยังอยู่ด้วยกันได้
นะคะอ่าเราก็ต้องปรับ อืม อืมเราก็ต้องปรับ อ่านะคะ
แต่รูปดวงลักษณะนี้บางอย่างบอกบางครั้งได้สามีที่อยู่ติดบ้านมากกว่า
นะคะอืม
กลับกันผู้หญิงหาเงินผู้ชายอยู่บ้าน
อ่าผู้ชายเลี้ยงลูกทำงานบ้านอยู่บ้านนะคะอ่าส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ
ทำงานบ้าน อาผู้ชายเลี้ยงลูกอ่านะครับอันนี้ก็ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับกับผู้หญิงก็อย่างที่ผมบอกว่า
อ่า อ่า
ถ้าเราถ้าเราเสริมบ้านให้ผู้หญิงที่หาเงินได้เงินเดือนมากกว่าสามีเราก็ต้องเลือกซื้อบ้านที่เสริมภรรยา
อ่ะใช่ เข้ากับอ่าภรรยานิดนึงอ่านะคะ
ให้มากกว่านะครับแล้วก็เช่นเดียวกันเอ่อเราจะเจออีกเคสหนึ่งที่ปัญหาที่จะเจอคือว่าเตียงนอน
ค่ะ อ่า
เตียงนอนเนี่ยเตียงนอนเนี่ยเวลาเวลาท่านผู้ชมเนี่ยสั่งซื้อเหรียญมาเนี่ยเราไม่ได้แบบบอกบอกแต่เฉพาะในเรื่องของของว่า
จะหันไปทางไหน
จะต้องใช้เหรียญอะไรไปฝากที่ไหนฝากปีพศอะไรเราไม่ได้บอกแค่นั้นเรายังบอกว่าเราเนี่ย
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า
คุณควรจะนอนหัวไปทิศไหน
อ่าหันไปทิศไหน
ทำงานนั่งหลังอิงทิศไหนหน้าหันทิศไหนตรงนั้นจะมีข้อมูลตรงนั้นให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับแจ้งให้ด้วยนะครับนะซึ่งถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์ที่ว่า
อ่า ค่ะ อ่า อ่ามีแจ้งให้นะคะอ่า
ภรรยากับสามีเนี่ย
นอน
นอนคนละทางกัน
คนละทางกัน
นะฮะนอนคนละทางถ้าเกิดแค่นี้จะนอนกันยังไง
เราจะนอนกันยังไง ใช่ค่ะ
นะฉะนั้นพอนอนคนละทางฉะนั้นอย่างที่บอกถ้าเราเจอเคสที่ว่า ภรรยาหาได้เดือนละสองแสนสามีหาได้เดือนละห้าหมื่น
ค่ะ
เราควรจะหันนอนไปหาทางภรรยาดีกว่าครับ
อ่า เลือกเลยค่ะเลือก
เลือกเลยนะเอาไปเสริมภรรยาเยอะไม่เป็นไรฮะอ่าฉะนั้นผมบอกว่าเวลาไปเบิ้ลเนี่ยเราต้องไปเบิ้ลคนที่มากสุด
เลือกไปเลยนะคะอ่า ใช่ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเหมือนกันถ้าคุณฝากธนาคารธนาคารมีโบนัสบอกว่าอ้าวคุณมีเงินฝากอยู่สองกองกองหนึ่งกองหนึ่งอ่าล้านหนึ่งกองหนึ่งหมื่นหนึ่ง
อ่า
ให้คุณเบิ้ลคูณสองคุณจะเบิ้ลกองไหนอะ
เขาก็เลือกล้านหนึ่งสิคะอ่าค่ะ
เออเราก็ต้องกองเออถูกไหมครับอ่าเราก็ต้องต้องฉลาดเลือกก็เรียกฉลาดเลือก
อืมนะคะอ่าจะเลือกนิดนึง
นะครับนะท่านผู้ชมเนี่ยเหมือนกันนะท่านต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดถูกไหมฮะสิ่งที่ดีที่สุดนะแล้วก็ถามว่าภรรยามันก็ไม่ใช่คนอื่นไกลคนในครอบครัวอยู่ดี
ใช่ค่ะถูกต้อง ค่ะ คน
อ่าถูกไหมครับฉะนั้น
เดียวกันครอบครัวเดียวกันเราก็ต้องเลือกให้ดีที่สุดนะคะสำหรับครอบครัว
นะครับแต่เช่นเดียวกันกับกันถ้าสามีหาได้มากกว่าภรรยาเราก็ต้องเสริมสามี
ใช่ค่ะ
บางบ้านบางบ้านต้องบอกว่าบางบ้านเนี่ยพ่อแม่เกษียณแล้วพ่อแม่ไม่ทำงานเราก็ต้องไปเสริมที่ดวงลูกอ่าเห็นไหมครับอันนี้บอกแล้วขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ขึ้นอยู่กับลักษณะแต่คนไทยทุกวันนี้ไปเข้าใจว่าจะต้องไปเสริมคนที่มีชื่อในโฉนดมีชื่อในทะเบียนบ้านนะ
มีมี ค่ะ อืมนะคะ อ่า ซึ่งไม่ใช่เลยนะคะอืม
ซึ่งมันไม่ใช่เลยฮะมันไม่ใช่เลยนะครับผมเวลาไปดูฮวงจุ้ยเนี่ยผมจะเจอมากเลยเออนี่เจ้าบ้านเจ้าบ้านเออคนที่ชื่อในทะเบียนบ้านนี่เป็นเออเป็นญาตินะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นเรา
อ่าไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันนะคะอ่า
ไม่ต้องไปดูเลยผมไม่เคยสนใจเรื่องนั้นเลย นะ เช่นเดียวกันบางครั้งเราเนี่ยไปเช่าบ้านเขา
ค่ะ
ทำออฟฟิศ
ค่ะ
เช่นเดียวกันเวลาทำเสริมไทยผมก็ต้องเสริมคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับจะไปเสริมทำไมกับ
ใช่ ไม่ใช่เจ้าของบ้านอ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไอ้ผู้ให้เช่าถูกไหมครับ <laughs> นั่นนี่คือถูกต้องนะเนี่ยคุณคุณคุณทำอะไรคุณต้องได้อย่างนั้นนะครับอ่ะเช่นเนี่ยคุณอยู่ในสถานที่ที่มีเขาเรียกว่าฮวงจุ้ยล้อมรอบฮวงจุ้ยก็จะส่งผลกับคนนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราก็ต้องอยู่ในที่ที่เราที่ที่ดีสำหรับเรานะคะอืม
อ่านะครับ อ่า ใช่ครับงั้นเราเลือกให้หนึ่งสถานที่ดี
ค่ะ
ปรับดวงที่ดีใช่ไหมฮะนะฟ้าดินคน
ค่ะ อ่าคน อ่าให้ครบ
นะมันจะต้องสมดุลกัน
ให้ครบนะ
ฟ้าก็คือคุณเนี่ยก็คือต้องไปที่ศาลเจ้านาจาแล้วก็ไปฝากเหรียญไว้
ค่ะ อ่า
ฝากเหรียญแล้วก็นะฮะขอพรรับกลับมาเนี่ย
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ อ่ะ
ฟ้าดินคนครบแล้ว
ครบนะคะอ่า
นะครบแล้วฉะนั้นเนี่ยนะฮะ
ถ้าใครยังไม่มีเหรียญนะคะโทรเข้ามาในรายการ
ยังไม่มีเหรียญอ่าฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำแล้วคืออันดับแรกต้องสั่งซื้อเหรียญเราก่อนนะครับ
สั่งซื้อโดยโทรเข้ามาในรายการเลยสอบถามรายละเอียดนะคะ ก็คือเหรียญปรับดวงของเราโปรโมชั่นก็ยังคงเดิมซื้อหนึ่งเหรียญแถมอีกหนึ่งเหรียญในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะเพียงแต่ท่านแจ้งชื่อวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดของท่านเข้ามานะคะ
ครับ
ให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็พิเศษนะคะสร้อยคอทองคำแท้หนักสามไมครอนนะคะ พร้อมกรอบเหรียญใส่ให้ไปเลยนะคะ โดยไม่ต้องไปทำที่ไหนเลยนะคะ ในราคาเพียง เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เพียงแต่ท่านโทรเข้ามาในรายการนะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า ห้า และ ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด แปด เก้า สาม สาม เก้า ค่ะ
ครับ
อ่าวันนี้
วันนี้
เวลาเราก็หมดแล้วนะคะ ก็กลับมาพบกันใหม่นะคะ
ครับ
ในคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ